ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้กับวันที่หก วันพุธที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มสิพามาติดตามลาวพัฒนาของ หนุ่มสวนยางต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับก็มี เอฟ ซี หลายคนนะท่านอยู่คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ว่า ถ้า <laughs> หลายๆอาจารย์ นะครับงวดนี้ลงซ่านะครับ เอฟ ซี พ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อพ่อแต้มไปติดธุระนะครับ เอ่อปกติ พ่อแต้มลงให้แล้วแตะมื้อวานนี่เพิ่นมื้อนี้ก็เหลือส่วนน้อย นะครับเนาะ ครับเอามาช้าดีกว่าบ่มาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ ครับของหนุ่มสวนยาง ครับนี่ครับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ด แต่ว่าแปดก็มาอยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับแต่ว่า จับคู่บกบ่ถึกนะครับมันออกแปดเก้า เก้าแปดเนาะครับเนาะเลขล่างออกเก้าแปดนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับเจ็ดกับแปดก็ส่งมันอยู่นะครับเนาะแปดเนาะครับ ครับ เอางวดมือนี้นะครับเนาะมือนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกนะครับ ตามต่อกับหนุ่มสวนยางครับ ชัดเจนบ่ครับ สองห้าหกหกนะครับ ครับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ครับมีเสียงรบกวนเนี่ยกับพ่อแต้มกราบขอโทษเด้อครับเด้อได้ยินบ่เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ข้างบ้านนะครับ ครับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางบนล่างนะครับ บนล่างวิ่งลูด สี่กับหก นะครับ บนล่างวิ่งลูดสี่กับหก สี่กับหกเน้นที่ สี่นะครับ เน้นที่สี่นะครับเนาะ ครับ จับคู่ สี่สาม สี่ห้า สี่ศูนย์นะครับ เอาชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับหลักหกก็มีหก หกเจ็ด หกห้า หกหก ครับมีเป่านะครับจับงวดนี้มีเป่า <laughs> หลายอาจารย์อยู่ เพราะว่างวดที่ผ่านมันหลายงวดผ่านมาเนาะครับเนาะเป่ามีแต่เป่า อันนี้หกหกเด้อครับเด้อ กับบ่หลายหางคือเก่าเนาะครับเนาะหนุ่มสวนยางคนไหนมา หกหางคือเก่า ครับส่วน ส่วนตัวเน้นนะครับเนาะเพิ่นเน้นให้ที่ สี่ห้านะครับ หกห้า ครับเน้นสองหางนี้นะครับ ครับ เอา วันพุธนะครับเนาะวันพุธก็คือมื้อนี้นะครับวันพุธที่หกกันยายนสองห้าหกหกนะครับ ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับบนล่าง วิ่งรูดสี่กับหกเน้นที่สี่นะครับเนาะ ครับส่วนจับคู่ก็มีสี่ สาม สี่ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด หก ห้า หก หกนะครับโอ้เลขหกหกพ่อแต้มคือเป็นสั่น กับเบิ่งได้อยู่ตรงนะครับเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะงวดนี้ คอยเขาปังๆเด้อ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำนะครับเนาะมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม นะครับกลับตัวไว้นำเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเพราะว่า งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้เข้าตัวเน้นนะครับเลขวิ่งเพิ่น มาเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดแต่ว่าแปดมานะครับ หมวดนี้ให้เน้นสี่ เด่นที่สี่รองที่หกนะครับเนาะ ครับก็มีหกเจ็ดหกห้าหกหก ครับจังหกหกนี่ก็บ่แน่นอนนี่ครับเนาะมันเป่ามาหลายงวดแล้วงวดนี้ก็บ่แน่ให้กัน นะครับ เอาคอยโศกๆมันๆกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนะครับได้ติดตามตัวเลขแนวทางนำครูบาอาจารย์มาฝากพี่ฝากน้อง ครับขอให้สุขๆมันๆกันทุกคนนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิง มาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม